TechTalkThai อีกรอบนะครับ ก็จริงๆเนี่ยผมกับ TechTalkThai เนี่ยก็เหมือนปีละครั้งเนอะจริงๆประมาณสักสองปีแล้วเนี่ยผมก็เริ่มมาจอยกับทาง TechTalkThai ในอีเวนต์ตอนนั้นยังไม่ได้เป็น virtual นะครับ ก็ก็ตอนนั้นก็คุยกันเรื่องของ ซี ไอ ซี ดี เนอะ DevOps นะครับ ก็ลามมาถึงก่อนโควิดนี่ก็มาพูดคุยกับทางผู้ฟังในเรื่องของเอ่อ Multi Cloud นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีจะบอกว่าเป็นลูกแล้วกันหรือว่ามีความสัมพันธ์กับ Cloud นะครับ ก็อยู่ในหัวข้อที่เขาเรียกว่า Edge computing เนอะ Edge computing ซึ่งตัวเนี้ยวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดในเรื่องของว่าเออตอนนี้มีการใช้ Edge computing เนี่ยในในอุตสาหกรรมหรือในโลกธุรกิจเราแบบ use case อะไรบ้างนะครับ มีการ apply ในการใช้ Edge computing กับเรื่องอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เราคงมาพูดคุยกันในเรื่องของว่าเออมันมันคืออะไรเนอะมี character แบบไหน มันเฉพาะว่าเป็นเรื่องของ latency ของ data center อย่างเดียวหรือเปล่านะครับ มันมี character แบบไหนที่เราเออพิจารณาการใช้ edge computing บ้างนะครับ แล้วก็อาจจะปิดท้ายด้วยเอ่อเป็น dummy use case เนอะที่ว่าเออหน้าตาของการที่เอาไป apply ใช้กับโจทย์ทางธุรกิจเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็งั้นผมเริ่มเลยนะครับอ่าก็จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าทางเราบริษัท Dell Technologies เนี่ยก็มีคอนเซปต์นะครับก็ตั้งแต่ปีที่แล้วที่เรา present หรือพูดคุยในเรื่องของ Multi Cloud แล้วแล้วก็มีการคือว่าคอนเซปต์ทำ Edge to Core to Cloud นะเพราะ Edge ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เราโฟกัสนะครับ character คือว่าจริงๆแล้วจะบอกว่าไอตัว Edge computing เนี่ยมันก็เริ่มมาจากโจทย์ที่ว่าเมื่อก่อนเราทำ design network กันใช่ไหมครับเราน่าจะเคยเรียนก็ network ก็มีการแบบดีไซน์แบบ star แบบ tree เพราะงั้นในคอนเซปต์แบบ tree เองเนี่ยมันก็จะลามมาถึงการดีไซน์ Hybrid Cloud ซึ่งการดีไซน์ Hybrid Cloud เอง Edge ก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้น คราวนี้โจทย์ของ Edge Computing เนี่ยมันไม่ได้ใช่แค่ว่าเรื่องของ response time อย่างเดียวนะครับก็จะเป็นเรื่องของ location นะครับหมายความว่าเพราะส่วนใหญ่ Edge เนี่ยมันจะเป็นส่วนที่อยู่หน้างาน มันจะเป็นอยู่ใกล้ๆกับในส่วนของเอ่อ user หรืออุปกรณ์ที่ใช้ ซึ่งปัจจุบันเองเนี่ยมันไม่ได้ใช่แค่เป็นเรื่องของ ไอ ที เท่านั้น บางครั้งมันเป็นเรื่องของ โอ ที Operation Technology ต่างๆ คือการคุยกับเซนเซอร์ต่างๆ คุยกับอุปกรณ์ ไอ โอ ที Gateway ต่างๆ เพราะฉะนั้นส่วนที่สองเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่า location หรือสภาวะแวดล้อมนะครับของอุปกรณ์ Edge อันที่สามก็คือเป็นเรื่องของ use case มันไม่ได้แค่การที่มีอุปกรณ์ ไอ ที ไปวางไว้ที่ในสภาวะแวดล้อมอื่นที่ไม่ใช่ Data Center มันก็เป็นเรื่องของ use case ต่างๆ เช่น ปัจจุบันต้องยอมรับว่าทุกองค์กรเนี่ยก็เริ่มใช้ Cloud Technology แล้วไม่ว่าจะเป็น Public Cloud เอง Hybrid Cloud เองนะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าบาง use case เองเนี่ยที่ sensitive มากๆเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ รอรับคำสั่งทุกอย่างมาจากทาง cloud เองได้ ยกตัวอย่างเช่น พวก autonomous car ต่างๆ เพราะงั้นถ้าเรารอการประมวลผลเอง การตอบสนองที่หน้างานเองอาจจะไม่ได้ทันท่วงทีนะครับ หรืออีก use case หนึ่งที่เราเห็นบ่อยๆ ก็คือเรื่องของการเล่นเกมออนไลน์นะครับที่ภาษาเราก็เรียกว่า cloud gaming เอง cloud gaming เองเนี่ยมักจะแบ่ง channel ในการร่วมกันทำงานเป็นแบบว่าเราผ่าน stream เนอะในส่วนของฉากต่างๆ ของ character ต่างๆ ของตัวละครผ่านตัว Edge ขณะที่ต้องเป็น sig เขาเรียกว่าเป็นอัลกอริทึมข้างในหรือเป็นพวก signaling เนี่ยเราก็ผ่านตัวที่ไปที่ข่าวตรงนะครับ เพื่อทำงานร่วมกัน ตรงนี้ก็จะเป็น use case หนึ่งที่เราใช้ในสำหรับ Edge นะครับ คราวนี้ต่อมาไม่ใช่แค่เรื่องแค่ location response time หรือ use case คราวนี้เป็นเรื่องของ operation หมายความว่าเราสามารถ operate ตัวที่เป็น core ของเราก็คือ infra หรืองานที่อยู่ใน data center ของเรา หรืองานที่เป็น analytics ที่อยู่บน public ขณะที่เป็นงานที่เป็น response หน้างานจาก Edge ให้มันเป็น operation แบบเดียวกันได้ ไม่ใช่เราสามเราจะต้อง manage มันทั้ง สาม อย่างแตกต่างกัน มันก็ทำให้เกิดความยากในการบริหารจัดการนะครับ คราวนี้เพื่อให้เห็นความสำคัญนะว่าเออตอนนี้ Edge มันกำลังมา ผมว่าไม่ใช่เฉพาะ Dell Technologies นะครับ บรรดา ไอ ที vendor ต่างๆเนี่ยก็เริ่มให้ความสำคัญ Edge มันตั้งแต่คอนเซ็ปต์ตั้งแต่ประมาณปี สองพันสิบแปด แล้วถ้าผมจำไม่ผิดก็จะมีการพูดถึงเรื่องของ Fog Computing นะครับ แต่ Fog Computing เนี่ยมันก็จะโฟกัสเฉพาะเจาะจงในเรื่องของ ไอ โอ ที นะขณะที่ Edge เนี่ยมันมันจะกว้างกว่านะครับ ก็มีการนะจาก ไอ ดี ซี อีกแล้วนะครับ <laughs> มีการ refer มานะครับว่าเอ่อ Edge Computing เนี่ยมันก็จะเริ่มมีการโฟกัสมากขึ้น มีจำนวนแอปที่มา support ในการทำงานแบบ Edge Computing มากขึ้นถึง แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ และขณะที่อีกจุดหนึ่งที่ทำให้ Edge Computing เนี่ยมันมาคือการเกิดมาของ Big Data การเกิดมาของ เอ ไอ นะครับ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยมันสมองหรือ process ที่จะถูกทำ modeling มักจะทำบน Public Cloud ขณะที่ Operation เราก็โยน modeling ที่สำเร็จแล้วครับ เข้ามาที่ Edge เพื่อให้มันสามารถ response นะครับ operation ต่างๆนะครับ ด้วยเหตุผลอันนี้ก็เลยทำให้การเจริญเติบโตของ Edge Computing มีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อีกอันนึงก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของ ห้าจี เนอะกับ Wireless Technology ตรงนี้มันก็ทำให้ความเป็นไปได้ของการบริหารจัดการ Operation หน้างาน ไม่ว่าการทำ Preventive Maintenance เอง การทำ Autonomous Car หรือ Voice Assistant ที่เราใช้ในบ้านเนอะไม่ว่าจะค่ายไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันก็เป็นไปได้มากขึ้น และอันนึงที่เมื่อกี้ผมเพิ่ง refer ไปก็เรื่องของ Cloud Gaming เนอะมันก็จะมีเทอมที่เราอาจจะคุ้นไม่คุ้นเคยเพิ่มขึ้นนะครับ เราเรียกมันว่า เอ็ม อี ซี เมื่อกี้อาจจะเห็นในวิดีโอแล้ว เอ็ม อี ซี ก็คือการทำ Mobile Edge Computing เนอะหมายความว่า แต่บางเจ้าก็อาจจะย่อจาก M ว่า multiple ก็นะครับ multi access ก็ได้ ก็คือหมายความว่าเราสามารถรับนะครับ สัญญาณนะครับ หรือ คำสั่งได้ไม่ได้จากจากที่เป็น ไอ ที wireless อย่างเดียว เราสามารถรับจาก งานที่มาจาก ห้าจี ได้ด้วยนะครับ ก็ทำให้การ เพราะงั้นในส่วนของ mobile phone เองมันก็เป็นอีกอันหนึ่งที่การการ gen demand ของการเพิ่มขึ้นของ edge computing มากขึ้นนะครับ อ่ะ กลับมานะครับ หลังจากเมื่อกี้อำพลำพบทไประดับหนึ่งแล้ว ก็คราวนี้มันคืออะไรนะครับ จริงๆ ในมุมมอง edge computing เนี่ยมันไม่ใช่แค่การ distributed ความสามารถในการประมวลผลไว้ที่ที่ที่ edge edge หมายความว่าในจุดที่เชื่อมต่อระหว่าง operation กับทาง ไอ ที นะครับมันเป็นเรื่องของ storage ด้วยนะครับ storage ด้วย แล้วก็เกิดมาเพื่ออะไร ตอนที่มันเกิดมาครั้งแรกคือเพื่อให้มันอยู่ใกล้ ใกล้กับที่เราต้องต้องทำทำงานเนอะ เพื่อจะ save ในเรื่องของ bandwidth แล้วก็ response time ที่จะวิ่งไปหา cloud แต่ในมุมมองของ Dell Technology เองเนี่ยเรามองมากกว่านั้นอีก เรามองว่า มันเป็นส่วนที่ physical world นะครับ เช่นพวกอุปกรณ์ ไอ โอ ที ต่างๆ หรืออุปกรณ์ที่เป็น operation technology ต่างๆ เนี่ย มันทำงานร่วมกับ Digital World ก็คือร่วมกับ ไอ ที นะนั่นในมุมมองที่เพิ่มขึ้นจาก definition ของ edge computing ทั่วไปนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับว่าเวลาเราดีไซน์โซลูชันต่างๆ เราจะมักจะมองหาในเรื่องของ value ของมันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยในเรื่องของ use case ในหน้าต่อไปนะครับ คราวนี้ในส่วนของ edge computing ในปัจจุบันเองเนี่ยมันก็ เขาเรียกว่ากว้างขึ้นนะเนื่องจากว่าการเติบโตของแอปพลิเคชันต่างๆ หรือ use case ต่างๆนะครับ การที่มี bandwidth มากขึ้น การที่ response time มากการเกิดของ cloud ต่างๆ ขึ้นมาเนี่ยก็เลยสามารถทำ use case ต่างๆ ได้ จากในรูปนะครับ มันก็จะในเรื่องของ edge computing ในส่วนของ business service เนี่ยเราก็แยกปัจจุบันอาจจะมีประมาณสัก สาม แกนนะก็เรื่องของ การทำ fog computing นะก็คือง่ายๆคืออันนี้จะ อาจจะติดกับเขาเรียกว่า ไอ โอ ที Edge นะครับ เช่นเป็นการ integrate จาก ไอ โอ ที device ต่างๆ หรือ ไอ โอ ที gateway ต่างๆ เพื่อประมวลผลหน้างานนะครับ use case ที่เราเห็น บ่อยๆ ก็อย่างเช่น พวกที่เป็น vehicle sensor เนอะพวกที่เป็น รถ อัตโนมัติปัจจุบันนะครับ หรืออีกอันนึงที่ผมเห็นเยอะๆนะก็คือพวกทำ preventive maintenance นะครับ ก็คือจะมี ไลน์ในโรงงานผลิตเองเนี่ยที่ต้องใช้ลดคนพูดง่ายๆคือให้เป็นเครื่องจักรมากขึ้น ก็ตั้ง Edge Computing หรือตั้ง Fog Computing ไว้ที่อาจจะเป็นเลเวลของโรงงานเองนะครับ หรือเป็นโรงงานสาขาเองนี่เป็นต้น อันที่สองก็เรื่องของพวกการลด cost นะไม่ว่าก็จะเป็น waste management เรื่องของ water management เรื่องของ engineering manage energy management นะครับ ก็คือสามารถ relate กับเซนเซอร์หน้างาน เพื่อให้ตัว Edge Computing ประมวลผลเพื่อให้การ improve การใช้งานไฟฟ้าหรือ energy นะครับ ลดลงนะครับ เพื่อประสิทธิภาพที่มากขึ้น อีกอันหนึ่งที่เราเห็นบ่อยก็คือเรื่องของ พวก smart building หรือ smart ถ้าเล็กกว่านั้นก็เป็น smart home นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งที่เป็น use case ในส่วนของ ไอ โอ ที Edge แต่เป็นเทอมตรงกลางนี่อาจจะเป็นอาจจะใหม่สำหรับหลาย ๆ ท่านเนอะเขาก็จะมีเขาเรียกขั้นกว่าของการ access edge computing ก็คือเรื่องของการ ทำ mobile multi access edge computing ซึ่งจะเป็นตัวย่อนะครับ เป็น term general เรียกว่า เอ็ม อี ซี เนอะอันนี้ส่วนใหญ่จะเห็นในตลาดที่เป็นเอ่อ operator หรือพวกที่เป็น telco บ้านเรานะครับ พวกนี้ก็จะทำอะไร use case ที่เราเห็นนะครับ อย่างเช่น เมื่อกี้เราพูดแล้วเรื่อง cloud gaming นะครับ ซึ่งมันจะ integrate กับพวกที่เป็น วี อาร์ กับ เอ อาร์ solution พวกนี้มันทำอะไรหมายความว่าธรรมดาเวลาเราเล่นเกมใช่ไหมครับ ก็จะเหมือนเรื่องของ autonomous car เวลาเราสัญญาณในการเรา ใช้ตัว character ในเกมออนไลน์เนี่ย มันจะแทบจะต้อง real time ขนาดที่กราฟิกที่เป็น background ด้านหลังเนี่ยมัน consume สูง เพราะว่าเราก็ต้องการภาพที่ค่อนข้าง สวยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ย solution พวกนี้มันก็จะแยก signaling นะครับ ในการ control มันก็จะวิ่งอีกขาอีก path หนึ่งในการที่เป็น ขาที่เป็น content ก็จะวิ่งเข้าหา virtual ซี ดี เอ็น หรือ แล้วแต่ครับแต่ปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่เราก็ ใช้ ซี ดี เอ็น เป็น ในส่วนของ carry ของภาพและเสียงหรือพวกที่เป็น streaming นะครับ และอีกอันนึงก็คือ ซี ดี เอ็น นั่นเองที่เราปัจจุบันปัจจุบันเนี่ยก็จะ เป็นเขาเรียกเป็น eCDN เนอะเป็น Edge ซี ดี เอ็น แล้วเพราะว่าเนื่องจากว่า เขาเรียกแอปพลิเคชันหรือ service ที่เราใช้ปัจจุบันเนี่ย เราต้องการภาพและเสียงที่เป็นคุณภาพสูงนะครับตรงนี้ก็เลยมีการ sub เอ่อ ซี ดี เอ็น ย่อยลงมาเป็น Edge ซี ดี เอ็น อันนี้ก็จะเป็นอีกเขาเรียกว่า อีก use case หนึ่งเนอะส่วนเรื่องของ connected vehicle นะครับก็คือเหมือนกับว่าสามารถบริหารจัดการพวกที่เป็นรถนะครับหรือระบบขนส่งเนี่ยก็จะเป็น use case ที่เราเริ่มมีการพยายามจะ apply มาใช้งานจริงนะครับต่อจากเรื่องรถไฟฟ้าเนี่ยที่เราคุ้นเคย แล้วก็อีกอันนึงที่ผมเห็นเรื่องของการเพิ่มความพึงพอใจกับลูกค้านะครับ ในเรื่องของการทำ ซี อาร์ เอ็ม เองเนี่ยก็จะมีเรื่องของการเอาเรื่องของ video surveillance เองเนี่ยมา integrate กับระบบ Analytics หมายความว่าอะไร เดี๋ยวเราจะมี use case ด้านหลังก็คือหมายความว่าเราเนี่ย เก็บพฤติกรรมหรือเก็บการใช้งานลูกค้า จาก Edge ขณะที่ระบบที่อยู่เป็นการวิเคราะห์นะครับของการใช้งานลูกค้าอยู่บนคลาวด์แล้วก็สามารถทำงานร่วมกันโดย orchestration software นะครับมันก็จะเป็นเรื่องของ Edge computing ที่ relate กับเรื่องของ mobile กับ multi access นะเราเรียกว่า เอ็ม อี ซี ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของพวก micro data center เนอะที่เป็นพวก ไอ ที Edge หรือ เอส พี Edge พวกนี้เนี่ย use case ที่เราเห็นบ่อยๆ ก็อย่างเช่น สำหรับลูกค้าที่เริ่มมีการพัฒนาการใช้ Hybrid Cloud แล้ว แต่ว่าอยากจะใช้ dashboard ที่เป็นเอ่อคล้ายๆแล้วกันคล้ายๆกับพวกที่เป็น Public Cloud เงี้ยซึ่งเราบางครั้งการที่จะ deploy สร้างระบบเหมือน Public Cloud มามาใช้ในองค์กรมันค่อนข้างบางทีมันค่อนข้างยากแล้วก็ค่อนข้างจะซับซ้อนเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างใหญ่ ในหลายๆเอ่อ ไอ ที vendor แล้วกันนะครับ ก็จะมีคอนเซปต์คือการตั้ง Edge ก็คือเราเรียกว่า landing zone landing zone คือ เอ่อเป็น data center หรือเป็น edge computing ที่อยู่ในเอ่อใน data center ย่อยเนะเพื่อดูแลข้างในขณะที่ ตัวที่เป็น cloud เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ modeling ต่างๆนะครับหรือจะเป็นในส่วนของ dashboard กลางนะครับที่เป็นเพียงแต่ว่ามาคุยกับ Edge ที่อยู่ใน Micro Data Center หรือ Data Center เองเพื่อให้ทำงานทั้ง สาม ส่วนเนี่ยเป็นเป็นเหมือนผืนเดียวกันเนอะคราวนี้ทั้งหมดเองเนี่ยส่วนใหญ่ การใช้ Edge Computing ใน use case ต่างๆเนี่ย มันมาเพื่ออะไรนะครับก็คือในเรื่องของ improve ในการทำ operation เนอะหรือลด latency ของการของ business case ต่างๆของของผู้ฟังต่างๆนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เห็นบ่อยก็คือเรื่อง manage cost นะก็คือลดการลด cost ไม่ว่าการใช้ operation technology หรือการใช้ ไอ ที เองนะครับแล้วก็ security อันนี้ก็เห็นเหมือนกันเพราะว่า บางครั้งเนี่ยการที่เรามี Edge ต่างๆเนี่ยเวลาเราเกิดปัญหาขึ้นเนี่ย Edge ก็จะ จะ impact เฉพาะในส่วนของโซนของ Edge ทั้งนั้นนะครับไม่ impact ตรงไปที่ตัวที่เป็น core หรือเป็นตัวที่เป็น cloud ของลูกค้าเองนะครับอีกอันนึงคือการช่วยบริหารจัดการค่าใช้จ่ายในเรื่องของการ offload ของ bandwidth ที่ขึ้นไปที่ cloud ซึ่งเราก็จะลดตรงนี้ได้เพราะว่าเราก็จะเลือกในส่วนที่จำเป็นเท่านั้นที่ขึ้นไปบน cloud นะครับ คราวนี้จบไปส่วนแรกนะครับในส่วนของ use case เนอะหรือสิ่งที่เราเจอหรือ เขาเรียกว่าแนวโน้มของการใช้ edge computing ในปัจจุบันนะครับ คราวนี้หน้าตาเนี่ยมันมี character ยังไงบ้างนะครับ taxonomy ยังไงบ้างคือว่า เมื่อกี้เราพูดแล้วก็คือส่วนใหญ่ edge เนี่ยมักจะอยู่อยู่ใกล้เนอะอยู่ใกล้ฝั่ง user นะครับแล้วก็ในส่วนของอยู่เดี๋ยวได้บอกอยู่ใกล้ฝั่ง user เลยอยู่ใกล้ อุปกรณ์ที่ generate data นะครับเพราะว่าเราต้องการ real time operation นะครับในแต่ use case ต่างๆนะครับ ส่วน ด้านขวาถ้าเห็นจากสไลด์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการ training นะครับหรือโมเดลต่างๆนะครับซึ่งหลายๆที่ก็จะคุ้นเคยกันเขาเรียกว่า dev บน cloud นะ go live บน data center อย่างเงี้ยนะครับหรือแล้วก็พอ go live data center ปุ๊บแล้วก็เพิ่มเขาเรียก ความสามารถไปที่ Edge ของ Data Center นะครับเพราะงั้นหมายความว่าถ้า real time มากขึ้นเนี่ยเราก็จะเริ่มพิจารณาการใช้งานเรื่อง edge computing ละ ขณะที่อีก challenge หนึ่งนะครับ คือ การ operation นะครับของ Edge to Core to Cloud เนี่ยมันก็ควรจะเป็นอะไรที่เป็นเหมือนผืนเดียวนะจะเป็นสกิลเดียวมันก็จะช่วยให้ง่ายนะครับ ในการบริหารจัดการ infra ของท่าน คราวนี้เราแบ่งยังไง เรารู้แล้วอ่ะโอเค เมื่อกี้เราฟังมาเยอะแล้วก็คือว่าเออใกล้เนอะ Edge ถ้าเรามี use case ที่จะเป็นอย่างนี้ อ่าไม่จำเป็นต้องไปที่ cloud เสมอ แล้วตัวเลขอะไรที่เป็นเขาเรียกเป็น guideline นะครับเป็น guideline ให้แบบว่าเฮ้ย อะไรแบบเขาเรียกว่า Edge นะครับก็จะมีเทอมเพิ่มขึ้นก็คือ ที่เป็น device edge นะครับก็ เราจะดูจาก distance กับ latency เป็นหลักตามตามสไลด์นะครับ แล้วก็เริ่มขยับมานะครับ ขยับมาก็จะเป็นพวก far edge นะครับ near edge แล้วก็ core แล้วก็ to cloud พวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ category นะครับเวลาเราพิจารณาว่าเออเฮ้ย definition ของ edge เนี่ยคืออะไรนะครับ ด้านขวาก็จะเป็น data source อย่างที่เราพูดไปในสไลด์ที่แล้วนะครับอ่ะอันนี้เทอมแรกในเรื่องของ lifetime ในเรื่องของ response time อันที่สองก็เรื่องของเขาเรียกว่า thin กับ thick edge นะครับกับ far ก็เมื่อกี้เราพูดถึง far กับ near ไปแล้ว thin กับ thick edge คืออะไร คือหมายความว่าถ้าเรา define edge เนี่ยเป็น thin thin หมายความว่ามันอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ไม่ไม่ไม่ค่อยเป็น ไอ ที เท่าไหร่ ขณะที่ thick เนี่ยก็หมายความว่าถ้าเป็น thick edge ก็คือเอ่อมันอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่มีความเป็น ไอ ที มาก คืออะไรคือสภาวะแวดล้อมที่เอ่อเป็น thick หรือไม่ค่อยเหมือน ไอ ที ก็เช่น ข้อจำกัดในเรื่อง space ใช่ไหมครับ เราไม่สามารถมีเซิร์ฟเวอร์แบบ หนึ่ง U แบบอยู่ใน rack ได้อาจจะแบบต้องเป็นแค่ half U เป็นต้น อุณหภูมิที่อยู่ใกล้ data source เช่น สามสิบ องศาอย่างเงี้ย สี่สิบ องศานะครับ อุปกรณ์พวกนี้ก็จะต้องอพิเศษนะครับ ก็จะต้องอาจจะต้องเฉพาะเจาะจงหน่อยนะครับ เพราะพวกนี้ก็จะอยู่ในเขาเรียกว่าโซนของพวกที่เป็น thick thin edge นะครับโทษทีครับนะครับ คราวนี้พอเมื่อกี้ย่อยไปแล้วเรื่องของ definition เนอะของ edge ต่างๆ แล้วก็มาพูดถึงเรื่องลักษณะ environment กับ location ของ thin กับ thick คราวนี้ก็มาดูว่าในส่วนของ infra ของ edge เองเนี่ยใน context เองเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าถ้ามีการ apply ใช้ design edge to core to cloud นะในส่วนของ edge infra เองเนี่ยมักจะประกอบไปด้วยอะไรเออคือไม่ต้องเป็นตามนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้เป็นไอเดียเฉยๆคือว่าในส่วนของอย่างเช่นใน node ของ edge computing infrastructure เนี่ยหลักๆ มันก็เหมือนแทบจะครบเหมือน infra เลยนะครับ ก็คือเช่น network service business application แล้วก็ โอ เอส แล้วก็ edge infrastructure เนอะซึ่งจริงๆ แล้วถ้า up to date กว่านี้ก็คือว่าอีกอันหนึ่งที่ทำให้ edge computing เนี่ยมันค่อนข้างจะ popular นะครับคือการเกิดของคอนเทนเนอร์นะซึ่งเราเคยคุยกันไปในในครั้งก่อนๆแล้ว มันก็ทำให้การใช้ power ที่ edge เองหรือการใช้ compute power นะครับที่ edge เนี่ยมันเป็นไปได้มากขึ้น เช่นไม่ได้ต้องเป็น โอ เอส ทั้งตัวแล้วก็เป็น container service บนนั้นนะครับซึ่งส่วนใหญ่ edge computing เนี่ยมันก็จะรวมไปด้วยของ connectivity เนอะ wireless หรือจะเป็น Wire ก็ได้ หรือจะเป็นพวกที่เป็น security ต่างๆ วี พี เอ็น แล้วก็พวกที่เป็น asset ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น wireless หรือ ห้า จี นะครับ มันก็จะเป็นไอเดียนะครับ context ของ edge infrastructure นะครับ คราวนี้สรุปอีกทีนะครับ แล้วมันมี challenge ไหมอ่ะฟังดูแล้วมันมีข้อดีต่างๆนะ ผมสรุปเรื่องของ challenge ในการใช้ edge แล้ว สมมุติถ้าในองค์กรของท่านผู้ฟังต่างๆ เองเนี่ยเออมี มีความต้องการหรือมี business case จริง ๆ แล้วเนี่ยเออมันมันมีอะไรที่พิจารณาในเรื่องของความท้าทายในการจะใช้ Edge บ้าง จริงๆ อันดับแรกเนี่ย ผมให้มองเรื่องของ Data Service หรือ Application ขององค์กรนะ เช่น องค์กรผมเป็น switch yard ที่อยู่ในใหญ่ ๆ แล้วถ้าให้คนเข้าไปดูแลลำบากอย่างนี้เป็นต้น ผมต้องการ ไอ โอ ที Gateway ผมต้องการ run preventive maintenance model นะครับ ซึ่งหลายองค์กรในบ้านเราก็เริ่มที่ผมเห็นก็เริ่มใช้แล้ว พวกนี้ปุ๊บเราต้องมาดู use case นะครับที่เราจะใช้ก่อนนะครับสองคือหลังจากได้แล้ว อย่างเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างเช่นเป็น switch yard เป็นในโรงงานนะครับ ก็คือเรื่องของ location นะครับ หลังจากนั้นก็มีเรื่องของ environment ที่เป็นเช่น อุณหภูมิสูงไม่สามารถตั้งเป็น ไอ ที service นั้นก็ต้องหา Edge นะครับ computing หรือ Edge Infra ที่เหมาะสมในการที่ไปตั้ง environment ประเภทนั้นนะครับ เรื่องของการใช้ power นะครับ เรื่องของ operation นะครับ อย่างที่บอกนะครับ แต่แต่ environment เองไม่ได้อาจจะไม่ได้เหมาะที่จะทำ ไอ ที staff เข้าไปดูแลโดยตรงได้นะครับ bandwidth แล้วก็ security นะครับ คราวนี้จาก challenge ทั้งหมดแล้วเนี่ยเราเห็นอะไรบ้างนะครับ ในทาง Dell Technologies เองเนี่ยเนื่องจากว่าเราเป็น end to end นะครับ infrastructure provider นะครับ เราก็ไม่ได้มองแค่ Edge อย่างเดียว เพราะงั้นเราก็จะมี solution นะครับพร้อมนะครับตั้งแต่ Edge นะครับ to core to cloud อย่างเห็นในรูปนะครับ ซึ่งมันก็จะสามารถบริหารจัดการได้เหมือนจากที่จากที่เดียวนะครับ อันนี้ใน portfolio ของเรานะครับ ก็ถ้าเรามองจากด้านซ้ายเองจาก Edge Application ด้านขวาก็จะเป็น Cloud Application นะครับเราก็ขึ้นกับ use case ของลูกค้าครับว่าลูกค้าต้องการทำอะไร เช่น ลูกค้ามองว่าเราต้องการ gateway ในการทำ ไอ โอ ที collector เราก็จะมีอุปกรณ์ที่เรียกว่า Dell Edge Gateway นะครับ เพื่อสามารถในการทำคล้ายๆ integrate นะครับ Data จาก ไอ โอ ที Gateway ได้ แล้วตรงกลางที่ทุกท่านเห็นก็จะเป็นเรื่องของพวกที่เป็น Edge Computing Device หรือจะเป็น Server นะครับที่เหมาะในกับใช้งานแบบ Edge นะครับ ไม่ใช่เฉพาะ Server อย่างเดียวก็จะมี เอช ซี ไอ นะครับที่เป็น Edge เรียกว่าเป็น Edge Model เนอะไม่ไม่ใช่เป็น เอช ซี ไอ ที่ใช้ Data Center ตัวทั่วไปนะครับ พวกนี้ก็จะมีเขาเรียกสเปคนะครับที่เหมาะกว่านะครับและด้านขวาเนี่ยพอขยับมามากขึ้นนะครับ ขยับพ้นจาก Edge มามากก็คือจะเป็นพวกที่เป็น Real Time Analytics ซึ่งพวกนี้เริ่มอยู่ในใน core แล้ว แล้วก็ด้านขวาก็จะเป็นในส่วนที่อยู่ใน Cloud นะครับนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเราเทคโนโลยีเราก็จะทำงานร่วมกับทาง VMware นะครับเป็นหลักนะครับ คราวนี้ในส่วนของ Partner เองเนื่องจากว่าต้องบอกว่าในเรื่องของ Edge เองเนี่ยมันไม่ได้จบด้วย Dell Technologies คนเดียวนะครับ ก็จะมีเรื่องของ Partner Software Partner Security Partner นะครับ แล้วก็หลักๆเนี่ยเราสามารถทำงานร่วมกับหลาย ๆ เจ้า ที่เป็นผู้นำในเรื่องของแต่ละแกน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ telco เองในส่วนของ Dev Tool ต่าง ๆ นะครับนี่นะครับ อีกอันหนึ่งที่ผมว่าจะเป็นค่อนข้างเป็น จุดดีของบริษัทเราก็คือว่าในส่วนนี้ก็คือเรื่องของโลจิสติกและในเรื่องของการ delivery ของ supply chain เนื่องจากว่าจากที่เราขายเนี่ยก็จะมาลองเรื่องของ post support ด้วยนะครับเราก็ไม่ใช่แค่ในเรื่องของการนำเสนออย่างเดียวนะครับแล้วก็มีความพร้อมในการที่จะดูแลโซลูชันต่างตั้งแต่เรื่องของการทำ consulting service จนถึงนั่งให้บริการหลังการขายนะครับ ซึ่ง resource ที่เราเห็นเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ก็คือ สามหมื่นห้าพัน กว่า professional service ทั่วโลกนะครับ แล้วก็มี data center หรือ distribution center จำนวน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ที่นะครับ คราวนี้อันนี้เป็น use case นะครับ สุดท้ายแล้วก็เป็น use case ที่ผมเกริ่นไว้ตอนแรกคือ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอยู่ในหลักของเขาเรียกว่า customer satisfaction เพิ่มความพึงพอใจลูกค้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกของ ไอ บี Bank use case นี้ก็คือว่ามีเอ่อเป็นเป็นลูกค้าระดับพรีเมียมนะครับ ตั้งแต่เขาเข้ามานะครับใช้บริการใน ไอ บี Bank นะครับ ทางระบบเนี่ยจะสามารถ integrate ดูได้เลยว่าอันนี้เป็นลูกค้านะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ระบบ Analytics ที่ลูกค้ามีเนี่ยสามารถดูโปรไฟล์ของลูกค้าได้ว่าเฮ้ยอ๋อ นี่คือลูกค้านะครับ ตั้งแต่ face recognition แล้วก็ license plate recognition ปุ๊บ นี่เป็นลูกค้าพรีเมียมซึ่งให้พนักงานที่อยู่ในหน้างานเนี่ยสามารถรอหรือโหลดโปรไฟล์เพื่อรองรับลูกค้าที่เป็นพรีเมียมพิเศษ ซึ่งอันนี้มันอาจจะไม่ได้ใช้เฉพาะในโลกของ banking หรือ เอฟ เอส ไอ อย่างเดียว ก็จะสามารถ apply ไปใช้ในธุรกิจหน่วยงานอื่น ๆ ได้นะครับ คราวนี้ถ้ามองเป็นเรื่องของเทคนิคมากขึ้นนะครับ ถ้าเป็น back end เราก็จะมีระบบอะไรบ้างนะครับ ก็ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของ infrastructure ต่างๆ ในการที่จะดูแลตั้งแต่ระบบที่เป็น license plate หรือ video surveillance หรือ video analytics เอง ขณะที่ข้างบนเองก็จะเป็นเรื่องของ connect ที่อยู่บน cloud ที่เป็นโมเดลที่ทำเรียบร้อยได้อยู่บน cloud เพื่อสามารถหา correlation นะครับระหว่างในส่วนของ edge computing กับตัวที่เป็น cloud computing เพื่อตอบสนองในส่วนของการให้บริการได้นะครับ ถ้าเรามองเป็นสีเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวสีฟ้าเนี่ยจะเป็นส่วนที่เป็น infra กับ cloud นะครับ ส่วนที่เป็นสีเลือดหมูเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ personal ก็คือเรื่องของเป็น เป็นโมเดลหรือเป็น insight ของลูกค้าเป็นความเข้าใจลูกค้านะครับ ที่อยู่ในส่วนของสีน้ำตาลเลือดหมูนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นสีเขียวนั่นก็เป็นส่วนของ location นะครับ หมายความว่าในการพิจารณาว่าอะไรควรจะอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือต่างๆ ก็จะเป็นเรื่องของ service ที่มีเป็นพวก cognitive service ต่างๆ ส่วนซึ่งส่วนใหญ่พวกนี้ในปัจจุบันนะถ้าเป็น use case ใกล้เคียงกันพวกนี้ก็จะอยู่บนเป็น cloud ว่าส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ สรุปอีกทีนะครับว่าเมื่อกี้ที่เราคุยกันทั้งหมดแล้วเนี่ยเราคุยกันเรื่องของ background เนอะว่าเออการพิจารณา edge ต่างๆเนี่ยมันมีลักษณะอะไรที่เราควรจะต้องการหรือเป็นความท้าทายในการ deploy edge computing บ้างนะครับ ซึ่งอันต่อมาก็เราคุยเรื่องของ use case ต่างๆนะครับ ซึ่งมันก็เริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับการเจริญเติบโตของ Big Data เองของ Cloud ของ Hybrid Cloud ห้าจี เองนะครับ แล้วก็ ไอ โอ ที เนี่ยก็ทำให้การ demand หรือความต้องการในการใช้ Edge มันก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ คราวนี้ challenge ต่างๆเนี่ย ผมสรุปเป็นอย่างนี้แล้วกันครับ ก็คือหนึ่งก็คือเราพิจารณาเรื่องของ environment ต่างๆ ที่เป็น constraint เนอะเรื่องสองคือ landscape เพราะว่าเราไม่ได้มองแค่ edge อย่างเดียว เรามองตั้งแต่ edge edge to core to cloud ในการพิจารณา vendor ต่างๆ ว่าเออคุณสามารถให้บริการเรานะครับ ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำได้หรือเปล่านะครับ อันตรงกลางคือเรื่องของเรื่องของการสามารถ scale ได้นะครับ สามารถ operation นะครับไม่ยากจนเกินไปนะครับ แล้วก็ ต่อมาก็เรื่องของ supporting เนอะแล้วก็เรื่องของ security ต่างๆนะครับ ก็ เข้าใจว่าวันนี้เราก็น่าจะคุยกันมาในระดับหนึ่งแล้วนะ คราวนี้ ถ้าไม่รบกวนจนเกินไปนะครับ ก็ตอนนี้หน้าจอเนี่ยก็จะมี คิว อาร์ code ใช่ไหมครับ ในนี้ก็จะเป็น feedback form ซึ่ง ตรงนี้เองเนี่ยถ้ากรอกเสร็จทางคุณด้านขวานะครับ เราสามารถติดต่อทางคุณชิชนกได้นะครับที่ตามอีเมลและเบอร์โทรศัพท์นี้ ในกรณีที่ทางผู้ฟังสนใจต้องการข้อมูล เกี่ยวกับ topic ที่เราคุยกันนี้มากขึ้นนะครับ มากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถ แล้วยัง สามารถ keep contact เนอะว่าสมมติเราอยากได้สไลด์หรืออยากได้ข้อมูลมากขึ้น ในส่วนที่ผมบรรยายไปในวันนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทางด้านขวาที่คุณชิชนก แล้วก็ ติดต่อทางอีเมล แล้วก็เบอร์ศัพท์ทางด้านล่างนะครับ ก็วันนี้ก็ น่าจะเท่านี้ขอบคุณมากนะครับ